สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันอีกครั้งนะคะ จะมาคุยเรื่องต้นกราฟและวิธีการจัดการเพลี้ยหอยของที่บ้านนะคะ เอารูปเก่าๆมาให้ดูนะคะว่าตำแหน่งที่เคยวางนะคะ ต้นแคคตัสแดดร้อยฝนร้อยในปัจจุบันก่อนหน้านี้เราเคยปลูกต้นกราฟนะคะ หรือตอกราฟมาก่อนนะคะ แล้วมีเพื่อนในกลุ่มตั้งคำถามมาว่าเรามีวิธีการจัดการนะคะ เพลี้ยหอยแล้วก็ราสนิมยังไงนะคะ ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าที่บ้านยังไม่เคยเจอปัญหาในเรื่องของราสนิมนะคะ แต่สำหรับเพลี้ยหอยนะคะ ที่บ้านเจอปัญหานี้มาแล้วนะคะ โดยเกิดขึ้นกับต้นกราฟของเรานะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เรารื้อต้นกราฟออกทั้งหมดนะคะ ยังคงเหลือต้นกราฟบางส่วนนะคะ ซึ่งเราวางไว้ด้านล่างโต๊ะค่ะ ก็จะมีสายพันธุ์ที่เรายังไม่มีไม้ชำหน่อนะคะ เราก็เลย ยังเสียดายแล้วเก็บไว้ด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็คือ Little Fairy นะคะ ต้นต่อไปจะเป็นต้นทศกัณฐ์ค่ะ ต้นนี้ทศกัณฐ์ ด้านข้างจะเป็น วี โอ เอส หนึ่งสองสี่หนึ่ง ต้นนี้ Pink Panther มีสองกราฟ ต้นนี้น่าจะเป็นกาฟิลค่ะ ด้านข้าง ตัวนี้เป็นทีเล็กนะคะ เขามีดอกแล้วก็ติดฝักนะคะ ตัวนี้ Little Fairy เรากราฟต่อเพิ่มนะคะ ตรงกลางนี้น่าจะเป็นไฟเวิร์คค่ะ ไม้กราฟที่วางด้านล่างนะคะ เป็นไม้กราฟที่เรายัง ยังไม่มีไม้ ไม้ชำหน่อนะคะ ในโรงเรือนนะคะ แต่จะสังเกตเห็นว่าด้านล่างเขานะคะ มีเพลี้ยหอยขึ้นนะคะ ตามต้นกราฟนะคะ พิงค์แพนเตอร์ก็มีเพลี้ยหอยเหมือนกันค่ะ ขึ้นเต็มด้านล่างเลยนะคะ ตอนนั้นก็ที่เป็นต้นกราฟนะคะ ก็ไปหลายต้นเหมือนกันนะคะ เราก็เลยใช้วิธีการรื้อนะคะ โดยเปลี่ยนกระถางจากต้นกราฟนะคะ มาเป็นต้นปกตินะคะ ที่เป็นไม้ชำหน่อแล้วก็ไม้เมล็ดของที่บ้านนะคะ ดินที่อยู่ในกระถางต้นกราฟนะคะ เราทิ้งทั้งหมดนะคะ เราไม่ได้นำดินที่ เป็นต้นที่เกิดเพลี้ยหอยนะคะ กลับมาใช้อีกนะคะ ไม่ได้ใส่ต้นไม้ที่บ้านเลยต้องแจ้งแบบนั้นนะคะ เราก็ใส่กระถางนะคะ ใบใหญ่แล้วก็เอาออกไปทิ้งนอกบ้านนะคะ ซึ่งไม่ได้ทิ้งในตัวบ้านนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ เอา รูปภาพนะคะ มาให้ดูว่าต้นไม้ที่บ้านนะตอนนี้นะคะ ที่เราเปลี่ยนจาก ต้นกราฟนะคะ มาเป็นต้นปกตินะคะ เรายังใช้กระถางต้นกราฟนะคะ ที่เป็นกระถางสีดำนะคะ กระถางอันนี้หกนิ้วก็คือเป็นกระถางเขาเขาเคยปลูกต้นกราฟมาก่อนนะคะ เปลี่ยนจากกระถางต้นกราฟมาเป็นกระถางต้นปกติก็คือต้นชำหน่อแล้วก็ต้นไม้เมล็ดของที่บ้านนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสัดส่วนดินใหม่นะคะ ซึ่งดินที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับการเกิดเพลี้ยหอยเราก็ทิ้งทั้งหมดนะคะ ดินตรงนี้เป็นดินปลูกใหม่ที่เราทำการร่อนนะคะ ซึ่งสัดส่วนของดินเราเคยทำคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ต้องเล่าให้ฟังว่าในกรณีเพลี้ยหอยนะคะ ปกติเขาจะไม่ได้ลุกลามเร็วนะคะ เพราะว่าถ้าเขาไม่มีตัวช่วยอย่างเช่นมด หรือแมลงนะคะ ในการที่จะพาเขาจากต้นหนึ่งไปอีกต้นหนึ่งนะคะ เขาก็จะ ไม่ได้กระจายตัวเร็วนะคะ และที่สำคัญคือ จากการสังเกตนะคะ เพลี้ยหอยเขาจะชอบกินต้นกราฟ แล้วก็ชอบขึ้นตามต้นกราฟมากกว่าต้นปกตินะคะ ณ ตอนนี้หลังจากที่เรารื้อต้นกราฟนะคะ แล้วก็วางบางส่วนไว้ด้านล่างนะคะ เราก็ไม่เห็นนะคะว่าเพลี้ยหอยเกิดขึ้นที่ต้นปกตินะคะ พวกไม้เมล็ดของที่บ้านนะคะ สำหรับคำแนะนำของที่บ้านนะคะ การกำจัดเพลี้ยหอยที่ดีนะคะ ที่ปลอดภัยก็คือการกำจัดต้นกราฟนะคะ เพราะว่า เพลี้ยหอยจะชอบต้นกราฟนะคะ มากกว่าต้นปกตินะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่บ้านก็เคยปลูกนะคะ ปลูกตอนะคะ เพื่อมาทำต้นกราฟนะคะ ในกระถางปูนเปลือยนะคะ ตอนนี้ก็รื้อนะคะ ต้นตอออกทั้งหมดนะคะ แล้วก็มาปลูกไม้ปกตินะคะ เพื่อเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ